อ่าถือ ถ่ายสดแล้วนะ
เนนนี่ก็หน้าตาหล่อๆนะ
เพราะฉะนั้นเนนเนนก็เรียนนี่ก็อันนี้ก็มห้า
หา
อ่าเรียนอยู่วัดวัดแจ้ง
แจ้งประจันตคาม
ประจันตคามอ่า อันนี้ก็มสองมหนึ่ง อ่าแล้วก็ถ้าจบมหกที่นี่แล้วก็เข้าปทุมธานีวัดอาตมาอีกวัดหนึ่งเป็นเป็นวัด อ่าวัดคลองแอนอ่าอยู่ใกล้ๆกับวัดธรรมกายเขานั่นแหละ ตรงนั้นพวกที่จบแล้วไปเรียนต่อมหาลัยมจร ตรีถึงเอกอยู่นั่น
ครับ
เออมีสถานที่จัดแจงให้รับส่ง
ตรงนี้ก็
ส่วนมัธยมต้นส่วนมัธยมปลายก็อยู่ที่กบินเราที่วัดเรา เออไปเรียนอยู่ที่วัดแจ้งปัจจตคามไปกลับไปกลับ
วัดแจ้งแต่ไหนแต่ไรเนาะนานแล้ว
เออ เออ แล้วส่งเสริมการศึกษาไปเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลย มา แจ้งข่าว
ครับ
อ่าเดี๋ยวโบชัว อะไรต่างๆก็จะเอามาให้อาจารย์ให้ให้ อ่าคุณโยมชิดได้มาฝากให้
ทาง ตรงนั้นก็จะมีวิทยากรภายนอกมาถ้าที่
เออ ถ้าถ้ามีโครงการถ้ามีเด็กเยอะเราก็จะจัดเชิญ
ครู
เออเป็นการ
ครูปิยวัฒน์ครูเซียง
เออ ใช่
ก็มาเป็นวิทยากรอยู่
เออ
บ้านแกอยู่เมืองเก่า
อืม
เป็น
แล้วก็จะออกหนังสือเชิญมาให้ความรู้เนนได้ โครงการ อันนี้ก็เลยเอา เอ่อ ของมามอบให้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาแจ้งประชาสัมพันธ์โครงการด้วย เพื่อให้อาจารย์ได้ผอ.ได้ประชาสัมพันธ์ให้เด็กๆได้รับทราบโครงการ ก็ไปอยู่วัด ก็ตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนวันที่ วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป ก็จะทำพิธีบรรพชา อุปสมบทวันที่ห้าเมษายนอยู่อบรมจนจบโครงการก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนพอดี
มันจะมี ทางฝ่ายวิชาการเขาจะมีโครงการอยู่กรณีเด็ก มีคุณสมบัติไม่ครบก็ด้วยการตัดสินผลการเรียน
อ่า
ก็จะมีการแก้ มีการ ดำเนินการในพวกเสริมพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็
อ้าวท็อปทำไมไปถ่ายข้างหลังผอเขาล่ะ
มา
เออ ไลฟ์สดทำไมไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้านี่ไปอยู่ข้างบนบนนู้นก็ได้ เออจะได้เห็นหน้าผอกันหน่อยพูดอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะแก้โดยหลักทางคุณธรรม
เออ
จริยธรรม ที่ที่ทางฝ่ายวิชาการดำเนินการอยู่ เป็นในเรื่องของการเสริมในเรื่องของความรับผิดชอบ เรื่องของหน้าที่เรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดำเนินการแก้ไขอยู่ซึ่งก็ดำเนินการมาสองปีแล้ว เพราะฉะนั้น เด็กที่ติดพวกนี้ก็จะให้ไป บรรพชาเป็นสามเณรภาคฤดูร้อน ถ้าอยู่จนครบหลักสูตรก็ถือว่าผ่านเกณฑ์การตัดสินผลการเรียนก็คือส่งเสริมให้เขาเป็นคนดีนั่นเอง คือว่าที่ที่ดำเนินการ ช่วงนั้นก็จะแล้วแต่ว่าครูฝ่ายวิชาการเขาจะติดต่อที่ที่วัดไหนที่สำนักไหน ที่เขามีโครงการก็ให้ไปดำเนินการตามนั้น ให้ผู้ปกครองได้เซ็นรับทราบ กลับมาก็จะเป็นการอนุมัติการจบในรอบที่สอง คือรอบที่หนึ่งเนี่ยจะต้องอนุมัติภายในเดือนมีนา รอบสองก็ภายในเดือนพฤษภา ก็มีการอนุมัติกันสองรอบ กรณีนี้ก็คือเด็กมัธยมถ้าเด็กประถม มันมันไม่ได้ดำเนินการเรื่องพวกนี้ เพราะว่า
แล้วแต่เขาจะสะดวก
ดังนั้นกลุ่มเสี่ยงพวกนี้เมื่อเราดำเนินการไปแล้วติดตามแล้วมันเป็นผลดีกับ เด็กๆดีกับผู้ปกครองเราก็เลยสานต่อเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำลักษณะนี้ เด็กที่เขาติดศูนย์ติดรอพวกนี้ติดมสองเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุเดียวคือความรับผิดชอบก็คือหน้าที่ของตนเอง เพราะนั้นก็ให้ไปฝึกปฏิบัติในเรื่องของหน้าที่ ความรับผิดชอบ ก็จะได้ ถ้าใครอยู่ครบหลักสูตรก็แสดงว่ายังมีความรับผิดชอบ ก็จะเป็นการต่อยอดในทีหลัง
การเข้าโครงการอย่างนี้กี่ปีแล้ว
ผมทำสองปีเพราะว่า สามปีแรกผมมาแก้ไขเรื่อง เด็กที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของ ยาเสพติด ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันเหมาะสม เราจะดูทุกเรื่องแต่ทีนี้เรามันรับผิดชอบเฉพาะในกรอบของรั้วโรงเรียน เราก็ต้องใช้สภาวะทางด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านกีฬา อันนี้เอามาเป็นตัวโยง ที่โรงเรียนนี้ก็จะ ไม่ล็อกกุญแจ โครงการที่ผมคิดเอาไว้คือเราจะไม่ไม่ล็อกกุญแจที่เขามีขายในท้องตลาด แต่จะใช้เรื่องของความคิด ความคิดความรับผิดชอบต่อ บริบทตรงนี้เพราะงั้นทุกวันนี้ผมไม่ล็อกกุญแจแม้แต่ที่เดียว ก็คือให้ชุมชนเป็นผู้มีส่วนร่วม มีส่วนได้ส่วนเสีย ดังนั้นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในโรงเรียนนี้เป็นของชุมชนไม่ใช่ของโรงเรียน โรงเรียนมีหน้าที่ในการดูแลรักษา เขาก็จะเข้ามาใช้ เราก็ support เราก็จะดูแลอะไรไม่ของเราก็ดูแล
ปกติที่โรงเรียนเรานี่มี วัดไหนเข้ามา
เอ่อจะเป็นในเรื่องของธรรมศึกษา ก็จะมีวัด วัดสว่างอารมณ์ พระอาจารย์วิระ มาดูแล บาง ก็จะมี ถ้าเป็นเรื่องของการอบรมก็จะมีพระที่วัดหนองสังพระเลขาของเจ้าคณะตำบล
แต่ถ้าดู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 ร้อน
ฤดูร้อนไม่มีโครงการ ที่มาผูกพัน ดังนั้น
แล้วแต่จะมานี่แล้วแต่แล้วแต่เด็กจะไป
ครับก็หมายว่าพอถึงช่วงที่เขาจะต้องแก้ไขเนี่ยเราก็จะ สืบหาว่ามันมี วัดไหน สำนักสงฆ์ไหนที่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องไปดูว่าวิทยากรพี่เลี้ยง พระที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์เรื่องดูแลเด็กไหม เพื่อเพื่อความมั่นใจของผู้ปกครองด้วย ดังนั้นเราก็ก็หา
แล้วก็ฝากที่วัดป่าเมืองเก่าอีกวัดหนึ่งให้ช่วยพิจารณา เดี๋ยวจะเอาเอกสารมาให้แล้วก็ได้แจ้ง ฝ่ายปกครองญาติโยมได้รับทราบ
ก็ข้อดีที่ผมทำมาแล้วหกปี อ่าณตอนนี้โรงเรียนบ้านบุเซี่ยวแห่งเนี้ยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสพิการแต่กลุ่มเสี่ยง ลด เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ไม่งั้นกลุ่มเสี่ยงพวกนี้จะไม่อยู่ในบริเวณนี้เลย
เด็กๆมัธยมกี่กี่คน
เด็กมัธยมสี่สิบห้าคนครับ
ชายหญิง
ครับ ไม่เยอะ ก็มูลเหตุมันมีความอ่อนแออยู่เดิมแล้วเราก็มาทำให้มันเข้มแข็งเท่านั้นเอง ทำให้มันดี เมื่อวันซืนนี้ก็ มีเด็ก ขอรับการประเมินเพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวของจังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งคน
หนุ่มรางวัลเยอะแยะของท็อป ไล่ไปทางนู้นสิ รางวัลของเด็กๆที่เขาได้เนี่ยไม่ธรรมดา
ปีแรกมาเนี่ยไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ไม่ได้ชิ้นเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยววัดเราเรียนที่ไปประกวดแล้วผ่านได้รางวัลมาก็จะตัดจัดโชว์ไว้ในวัดเหมือนกัน เออหอหอสดุดีใช่ไหมเขาเรียกว่าหออะไร เออ
เกียรติยศ
เออเกียรติยศของโรงเรียนหอเกียรติยศ
อันนี้
เออ
ที่ตั้งอยู่นี่เฉพาะของปีนี้ครับ
อ๋อเฉพาะของปีนี้เหรอโอ้ยแสดงว่าเยอะสุดจนไม่มีที่จะวางแล้วเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ
ของเฉพาะของปีนี้ เพราะว่าปีนี้เขาทำผลงานได้ประมาณนี้
เออ เออไปใกล้ๆหรือที่มีอะไรบ้างเออ
แต่ของปีที่แล้วนี่ได้ที่ที่ เพราะเพราะว่าผมมีการมีคนมาชื่นชม มีจังหวัด มีเด็กผู้หญิงมีความสามารถเป็นชั้นจังหวัดนะครับ ที่นี่เด็กตะกร้อ ชั้นจังหวัด ไม่ธรรมดา แต่ไม่ค่อยมีคนรู้เพราะว่า
ไกลไปทางนู้นหน่อย
ไม่ค่อยมีคนรู้
เนี่ย
แต่ว่า
ต่อไปก็จะมีแชมป์
สามเณรเล่นตะกร้อได้ไหม
แชมป์แชมป์ประจำวัด อ่า
เออ
วัดป่าเมืองเก่าจะเป็นแชมป์ประจำวัด
เออ แต่ว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมมันก็เป็นการส่งเสริมทางด้านร่างกายทางด้านอารมณ์ทางด้าน ความคิดในเรื่องในเรื่องของมิติสัมพันธ์ทางสังคม ดังนั้นถ้าเรามีกิจกรรมทางด้านกีฬาเรามีความใส่ใจ เด็กก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีตอนนี้เด็กทั้ง ทั้งตำบลสองตำบลเนี่ยไม่มีเรื่องตบตีกันไม่มีทะเลาะกันครับ
ดีดีถือว่าประสบผลสำเร็จปัญหาตัวนี้ปัญหาร้ายแรงมาก
เอ่อมาแรกๆเด็กไปเข้าค่ายอยู่ค่ายพักแรมนี่ เป็นปัญหาครับ
อืม
โดยเฉพาะเด็กมัธยมแย่งสาว
น่ะ
แย่ง
ว่าเราสิ
ตีกัน
อืม
พกมีดพกอาวุธใส่กัน
อืม
มหนึ่งมสองทั้งนั้นเลย
อืม
นะ ถ้ามสามก็เริ่มคิดได้ละแต่ปัจจุบันนี้ไม่มี ไม่มีเลย นะครับมีแต่
พกมีดพกอาวุธพกพกเป็นเม็ดๆหวดกัน
มีขัด ขัดแย้งกันบ้างพอเรามองตาก็เป็นอันว่าเข้าใจ
เออ
แต่ก็ไม่ไม่เคยลงโทษ ที่รุนแรงแต่จะเอามาคุยกัน ดังนั้นเดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายเหมือนสามเณรอย่างนี้ก็จะมีสาวๆตามโรงเรียนทั้งนั้นเลย
น่า นะยิ่งหน้าตาอย่างนี้เนาะเออเสร็จได้เลยเสร็จเลย
ได้เลยได้เลย ผ่านเลยอย่างเงี้ย
ผ่านเลย เออ
แต่ว่าหน้าตาดีเฉยๆไม่ได้
เออ
ต้องมีความสามารถ
นั่นนะดิ นะหน้าตาดีแต่ไม่มีกลิ่นนะทำไง
ต้องมีความสามารถ
เออไม่มีโชว์ เออมีแต่โซ
ก็ก็จะ ก็จะเป็นผลดีนะเป็นต้นแบบให้กับรุ่นหลังๆต้องใช้ความสามารถในการ
เออ เออ
จูงใจเรื่องพวกนี้ ดังนั้นเด็กก็จะร่วมกิจกรรมกันบ่อย ไปปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีกิจกรรมร่วมกันอีก ก็คือการอยู่ค่ายพักแรม การแข่งขันกีฬาของสพทของกระทรวงก็มีกิจกรรมอยู่บ่อยๆเป็นโอกาสดีครับที่มาแนะนำสถานที่ผมก็เลยพอจะเดาเส้นทางได้ว่าเออเด็กก็คงจะมีทางเลือกเด็กอยากจน
เออ ของเราเป็นวัดป่าเป็นวัดป่าแนวป่าป่าเออ อยู่เรียบง่ายสบายสบายอยู่
ผมก็เป็นคนชอบป่าป่าเหมือนกัน
เอออยู่ เอออยู่กระท่อมอยู่ไปนั่นกุฏิยากคงยากคาไปอย่างนั้น เออ เวลาบวชก็กางกลดนอนใต้ร่มไม้ไปอบรมใต้ร่มไม้เป็นธรรมชาตินี่ฉันมือเดียวนะเนี่ย เออฉันมือเดียวแล้วก็มีเสริมหน่อยนิดๆแค่นั้นเอง
ไม่ บินบินบินทบาท
เออบิณฑบาตฉันข้าวในบาตร
อ่า อ่า
เออเนี่ยแบบพระสายกรรมฐาน
ทาน
เออแต่ไม่ถึงขนาดเดินธุดงค์หรอก
วัดป่า
เออ
เดินธุดงค์กลัวร้องไห้
อันนี้อันนี้ยังเป็นกรรมอยู่ยังไม่ได้ทาน
เอาละ
เออไม่ได้เป็นกรรมฐาน เป็นกรรมฐานเนี่ยพวกนี้ เออ เราจะพาเดินจะพาเดินธุดงค์เราชอบ
เออ ปัจจุบันมีสามเณรอยู่ในสำนักเท่าไหร่ครับ
สิบสาม
สิบสาม
สิบสามเรียนหมดเลย
ก็พอดีพอดีเนาะ
เออแล้วก็พระก็ในพรรษาก็จะห้าองค์หกองค์นอกพรรษาก็แล้วแต่ เออจาริกไป แต่ปีนี้จะมีมีแนวโน้มจะเยอะขึ้นเพราะที่แจ้งมาก็จากที่ต่างจังหวัดก็เยอะอยู่ ทีนี้เราก็อยากจะให้ คนที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยชุมชนใกล้เคียงกันมีส่วนร่วมในโครงการนี้เดี๋ยวญาติโยมจะบอกโอ้ยมีแต่เด็กต่างจังหวัดทั้งนั้นมาบวชมาเรียนอยู่แถวนี้ อยากจะให้คนที่อยู่ในเขตนี้มีมีมีโอกาสมีส่วนร่วมรับรู้ เออได้มีโอกาส
จริงๆโรงเรียนบ้านบุเสี้ยวนี่ก็โชคดีอย่างก็คือมี สำนักสงฆ์มีวัดมี ให้บริการเยอะอย่างศูนย์เขาแก้วเสด็จนี่ศูนย์ใหญ่เลย
เออ เออ
แต่ว่าเราก็ เลือกใช้บางกิจกรรมบางกิจกรรมเราก็ คือดูความเหมาะสม แต่เราก็ไม่ได้ไปกีดกันผู้ใดทั้งสิ้น อย่างอย่างเนี้ยนี่เป็นวัสดุตกค้างของศูนย์เขาแก้วเสด็จศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ แล้วก็มีวัด คลองชันที่เป็นวัดโดยตรงอยู่ที่หมู่เก้า มี วัดบ้านบุเสี้ยววัดบุเสี้ยว มีวัดเขาน้ำจันทร์ นี่แหล่งที่อยู่ใกล้ ก็มีหลายแหล่ง แต่ว่าระดับผู้นำที่จะดำเนินการในเรื่องกิจการทางศาสนา เรากลับไปใช้วัดสว่างอารมณ์นู่น <laughs> วัดหนองสังอย่างเงี้ย ก็
อันนี้ปลาจีนกระบินปลาจีนแต่แถวนี้มันก็ไม่เคยมี บุคลากรทางศาสนาย่อมเยี่ยมมาก พูดง่ายๆยอมรับว่าบุคลากรทางศาสนาหายากโดยเฉพาะพระนี่แหละเอาง่าย ระดับที่จะมาทำงานเพื่อศาสนาหรือจะมาสอนมาอบรมอะไรต่างๆที่มีนโยบาย
พระบวชไปนานๆหล่อ
เออ
บวชไปนานๆหล่อสีกาตอม
เออ นะมีเสน่ห์
<laughs> อยู่ไม่ได้
นะถ้าถ้ารอแล้วต้องต้องต้องแกล้งเซอะซะ ถึงถึงเขาจะไม่เอาไปทำนะ เป็นพ่อพันธุ์เขาจะได้อยู่รอด ถ้าสะโอดสะอมหน่อยแล้วพวกนี้โอ้ท่าทีท่าดีแต่ที่เลยเสร็จทุกราย
ก็มีหลุดหลุดไปเยอะเยอะผมสังเกตดูอยู่ เป็นธรรมชาติ
นี่ก็คณะคณะสงฆ์ ทางเนี่ยก็ก็จะแต่งตั้งให้เป็นนั่นนะสำนักเรียนประจำจังหวัด ของคณะทอนะฝ่ายทอฝ่ายธรรมยุทธ์ปากกลาง เออก็จะเปิดเรียนอยู่ เอาปีที่แล้วก็สอนเองอาตมาสอนเอง
เรียนทั้งทางโลกทางธรรม
ทางธรรม ยังยังไม่มีเวลาที่จะเปิดบาลีเจ้าคณะอำเภอเขาก็ส่งรายการมาแต่เรายังแบ่งเวลาให้
ตอน
ลงตัวไม่ได้
ตอนนี้สอนบาลีผมไม่แน่ใจว่ามีสักกี่กี่สถานศึกษาของจังหวัดปราจีนแล้ว
ปลาจีนนี่แทบจะไม่มีเลย
โรงเรียนปริยัติธรรม
เออปลาจีนแทบจะไม่มีเลยมีประมาณ คณะละละที่ ธรรมยุทธ์ก็ที่หนึ่งมหานิกายก็ที่หนึ่งเหมือนกัน
ผมไป
แล้วก็แต่ละที่ก็ไม่ได้ไม่ได้ work มากมาย
สอบถามมหาประยูร
เออ เออ
สำนักสงฆ์ วัดทุ่งแฝกท่านบอกไปเรียนที่สุโขทัย
อ่า โอ้นั่นเองนั่น
ก็ก็เลยสงสัยแล้วไปที่ชัยนาทก็มี ก็เลยสงสัยเอ๊ะที่จังหวัดเรามี
แล้วกระทั่งกระทั่งโรงเรียนพระเนรเองก็จะยกหมดเหลืออยู่วัดเดียว วัดแจ้ง เพราะจำนวนพระเนรน้อย ไม่ผ่านการประเมินเออก็ต้องปิดตัวลงหลายๆที่
ครับ
เออเสร็จแล้วก็เนี่ยเหลือวัดแจ้งเนี่ยเราก็เป็นโรงเรียนที่
วัดแจ้งนี่อยู่ยงคงกระพัน
เพราะว่าเป็นโรงเรียนมีชื่อมีเสียงมี องค์เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ท่านอุปถัมภ์อยู่
คนที่มาเป็นครูเป็นผอนี่มาติดวัดแจ้งเยอะเลย
เออ ก็เลยอยากจะรักษารักษามรดกอันล้ำค่าของจังหวัดเอาไว้ โดยการให้ลูกเณรไปเรียนให้เยอะๆคือจะรักษาโรงเรียนสถานภาพโรงเรียนให้ดี เพราะดูแล้วที่ถ้าไม่ไม่ช่วยกันมันก็จะรักษาได้ยากเดี๋ยวนี้พระเณรก็มีน้อยอยู่แล้วมันก็จะปิดเหมือนนาดีอะไรต่างๆเนี่ยกบินก็เคยมีแต่ก่อน
มีวัดปริยธรรม
เออนั่นแล้วก็ปิดกันไปหมดเลย
โรงเรียนปริยัติธรรมของ
เออ เพราะว่าจำนวนนักเรียนไม่ผ่านคือมันต่ำกว่าเกณฑ์การประเมิน
ครูผู้สอนก็หายาก
เออ ก็เลยว่าตั้งใจว่าจะมารื้อฟื้นช่วยครูบาอาจารย์ท่านด้วยอีกอย่างหนึ่งจะรักษาสถานภาพของโรงเรียนประจำจังหวัดเอาไว้ สระแก้วกับบินบุรีก็ให้มันมีสักโรงเรียนหนึ่งเหลืออยู่ก็ไม่ใช่ดับไปหมดทีนี้ถ้าอยากจะรื้อฟื้นจะคืนยาก
วัดพญาธรรมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออ
รูปสุดท้ายที่ที่มาดำเนินการก็คือมหาชาลี แห่ง วัดใหม่กรุงทองมาก่อนแล้วไปเรียนมาแล้วก็มหาชาลีมามาพัฒนา
อ๋อ
มหาชาลีก็มาแล้ว สักพักหนึ่งก็สึก
เป็นอย่างนั้นเก่งๆนะอยู่ไม่ได้
ไปทำธุรกิจ
อาทิตย์มามาช่วยยกของให้มอบให้ผอ.เป็นตัวแทนนี่แหละเออรับมอบอะไรก็แล้วแต่ผอ.ไปจัดแจง
โอเค นักเรียนมีไหม อ๋อครับ
เออทำเป็นอาหารกลางวันกลางวันเด็กหรือไปแจกอะไรก็แล้วแต่พิจารณาเอา
ครับ
ตามความเหมาะสม
อันนี้
วันนี้มีโอกาสเอกสารยังงานบวชยังไม่ได้มีมาให้เออ
นะช่างภาพแล้ว
เออ อ้าวเอออ้าวอ้าวทุกเออ เอออ้าว เออ
โอเคนะ ภาพไม่สวยนะภาพหล่อนะ
โอเคยัง
อันนี้สดครับ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ไลฟ์สด
สดอยู่
มาแล้ว โอเคอ่ะ
ติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก วัดป่าเมืองเก่าปราจีนบุรี เออเพจก็ได้เยอะแยะไปหมด <laughs> แล้วไลฟ์สดบรรยายธรรมะไลฟ์สดอยู่ประจำ
อ๋อครับ
เออ เอาลุกสิครับมอบของแล้วจะอยู่นี่ก็ตามใจนะครับผม โอ้เวลามอบของนี่มันมามีส่วนลงส่วนร่วมมานั่งยิ้มอย่างเดียวเลยเนี่ย
ที่นี่บทบทฟรีเรียนฟรีนะครับบทฟรีคือเอาไปแต่ตัว
เออ
ผมพอทราบวัตถุประสงค์แล้ว ทำงานแล้ว
ศิษย์เก่ามมรประธานนักศึกษาปีสามสิบแปด สามสิบเจ็ด ปีประท้วงกพ กพไม่รับรองปริญญาน่ะนี่แหละเป็นตัวตั้งตัวตีพาเดิน เออ ร่างพรบกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมารองรับ สมัยวิษณุเครืองามก็เป็น อ่าอะไรนะโฆษกประจำสำนักรัฐมนตรีแต่ก่อนฝ่ายกฎหมายนะ เอาเขามาร่างกฎหมายขึ้นมาทำไมกพไม่ยอมรับปริญญาพทบมมรเนี่ย